ก็ไปมาเหรอ
กูไม่เคยไปพัทลุง
เออแล้วทำไงอ่ะ
ก็เดี๋ยวไปแจ้งความไง
อ๋อแสดงว่า
อย่าลืมซื้อนะ ห้าศูนย์สี่ เก้าห้าศูนย์หมดตูด
เราเรียกว่าพันห้าแต่ว่ามันเคยไปเสียหลายปีนะ พอพอหวยแย่นี่ขึ้นมา
หนุนกระแตอยู่นู่น
ไอ้เนี่ยแหมแต่มาเหรอเนี่ย ขึ้นมาแล้วแต่ไม่ได้ไม่ได้เราขึ้นมาแล้วแล้ว มันบอกว่าเราอ่ะวิ่งตั้งร้อยสี่เก้าไอ้สัตว์เลย
สี่กระป๋อง
มาอาจารย์ดีโลกโอ้กำลังคิดถึงอยู่เลยหน้า
สี่กระป๋อง
หน้าอ้อเยอะเลยอ่ะเนี่ยขึ้นมา ร้อยสี่สิบอะไรบ้าอะไรงงเนี่ยร้อยห้าเนี่ยเขาถามหวานบอกว่าเราไม่ได้ไป มาเลยช่วงนี้ขายเหนียวม่วงนะ เฮ้ยอาร์ตติ๊กเกอร์อ่ะ
หมดยังเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว
ขายไม่ดีเลยอ่ะติ๊กเกอร์อ่ะลุง
เดี๋ยวให้ปอทำสปริงเกอร์ ปอได้กี่สปริงเกอร์มะม่วงป่ะ
ไม่กล้าเข้าไปจริงแล้วหวานรู้ตอนว่า โอ้มันเห่าตัวใหญ่พวกแม่ โอ้ยแมงวันไอ้อาร์ตมันอยู่ข้างหลังนะที่อ้อกันไปเปิด
การให้ฟังหน่อยครับเหตุการณ์เป็นยังไงครับ
ยุ่งไปไหนนะ
อ๋อ อยู่ๆก็มีใบสั่งมาถึงบ้านชื่อตรงทะเบียนตรง แต่ทีนี้มาดูรายละเอียดคือพัทลุงเมื่อวันที่สามสิบเอ็ด อีกอันก็ประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดเหตุเกิดพัทลุงแต่ผมอยู่ชลบุรีผมไม่เคยไป
ครับ
แล้วก็รถเนี่ย ตอนแรกก็ดูผ่านๆแล้วก็เออสีใช่ทะเบียนรถเราอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเรามาซูมใกล้ๆเนี่ยมันคนละรุ่นไอ้ตัวนี้มันจะโครเมียมอะไรตรงนี้ฮะ
ครับ
รายละเอียดตรงนี้มันไม่ใช่ละ
อืม
ทีนี้มันก็น่าจะมีการสวมทะเบียนเดี๋ยวผมจะไปแจ้งความวันพรุ่งนี้ อันนี้เลยแจ้งสื่อมวลชนก่อน มั่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ ไม่เคยไปพัทลุงครับ
อืมคาดว่าที่ทะเบียนนี่ถูกคนร้ายปลอมแปลงใช่ไหมครับ
ชัดเจนครับ
ลักษณะของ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 ที่ยังมันเป็นยังไงอ่ะ
อ่า นี่ครับ เนี่ยคือถ้าดูตอนจริงๆแล้วทีนี้เราเริ่มมาดูสังเกตตรงก่อนว่ามันเกิดเหตุพัทลุงพอพัทลุงเสร็จแล้ววันนี้เรามาดูรูปรถในใบสั่ง
ครับ
มันก็คือไม่ใช่รถเราหลายๆอย่างครับ
ตรงไหนบ่งบอกว่าไม่ใช่รถเรามั่งครับพี่
อ่านี่เลยชัดเจนเลยครับเนี่ย ช่วงนี้ครับ
กระจัง
แล้วก็กรอบทะเบียนผมก็จะมี ไอ้ชื่อของเต็นท์รถนะฮะ
ครับ
ชัดเจนนะครับ และตัวนี้ก็มีป้ายอะไรก็คือมันอยู่คนละจุดกับของผมหมดเลย
อืม
ผมตรงนี้อยู่ตรงนี้
ครับ
ความบันทึกประจำวัน
ติ๊กเกอร์หมดแล้วมาตามสติ๊กเกอร์
แล้วจะฝากถึงผู้ที่เอาทะเบียนไปปลอมแปลงอย่างนี้ยังไงบ้างครับ
ก็ ผมก็ไม่รู้อย่างนี้แสดงว่ามันก็มีคนสวมทะเบียน ชัดเจน
แล้วอยากฝากถึงเจ้าที่ตำรวจยังไงบ้างครับ
โอ้โห
ก็ก็คือเราก็อยากจะรู้แล้วว่าเขาจะทำขั้นตอนไหนต่อไป ถ้ามันเหตุเกิดอย่างเงี้ยครับแล้วแล้วใครจะเป็นคนเสียค่าปรับ แล้วเหตุการณ์จะไปยังไงต่อ
เรายืนยันใช่ไหมว่าเราไม่เคยไปเดินทางไป
ไม่เคยไปพัทลุง
อืม นะครับ
แล้วมันไปเชือก
ช่วงกระจังหน้าคือไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
อันนี้มันอันนี้มันน่าจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งของเขาอะฮะเป็น Suzuki ซี
ครับ
เอส อาร์ เอส แต่ของผมจะเป็น C
มันไม่ยอมมันเป็นไฟ
ซี แอล
ตอนนั้นหนูขี่รถไปแล้วแม่
ครับ
ซี แอล
ถนนเนี่ยมันไปเส้นเดียวกันแต่ว่าที่ที
ซีแอล Plus